สวัสดีค่ะก๊อฟจากเพจกิฟสตอรี่อเดิมสุขภาพดีๆ by กิฟฟารีนค่ะ ในช่วงนี้นะคะในหลากหลายจังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะ ต่างประสบปัญหากับน้ำท่วมขังค่ะ เนื่องจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักติดต่อกันหลายวันนะคะ และสิ่งที่จะมาพร้อมกับน้ำท่วมนั่นก็คือยุงนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นพาหะนำโรคต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข้เลือดออกนะคะ ไข้มาลาเรียนะคะ โรคไข้สมองอักเสบหรือว่าโรคเท้าช้างนะคะ ซึ่งบางครั้งนะคะอาจจะทำให้เราสูญเสียชีวิตได้เลยค่ะ และวันนี้นะคะด้วยความห่วงใยจริงๆนะคะกิฟฟารีนจึงได้คิดค้นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันตัวท่านเองและก็บุตรหลานของท่านให้ห่างไกลจากยุงนะคะ ตัวใหม่ที่เรามีนั่นก็คือกิฟฟารีน โน-มอส นะคะ เป็นสเปรย์ไล่ยุงค่ะ ซึ่งมีสารสกัดสำคัญนั่นก็คือ ไอ อาร์ สามห้าสามห้า นะคะ ซึ่งเป็นสารที่กำลังได้รับความนิยมมาก แล้วก็มีงานวิจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ ว่ามีความปลอดภัยอย่างมากนะคะ สามารถใช้ได้กับเด็กด้วยนะคะ เด็กตั้งแต่อายุตั้งแต่สองขวบเป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าเด็กอายุตั้งแต่สองขวบค่ะ เรา ส่งลูกเราเข้าเนอร์เซอรี่ใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยยุงที่อยู่ตามห้องเรียนเนอร์เซอรี่ต่างๆ ตามซอกตู้หรือว่าเก๊ะของนักเรียนนะคะ ก็จะมากัดเด็ก เพราะฉะนั้นนะคะ การใช้ผลิตภัณฑ์สเปรย์ไล่ยุงนะคะ ฉีดพ่นให้ลูกก่อนไปโรงเรียน ก็เป็นวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยปกป้องลูกเราให้ห่างไกลจากยุงร้ายนะคะ และยิ่งในช่วงนี้นะคะ ก๊อฟคิดว่ามันจำเป็นและก็สำคัญจริงๆนะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ จะมีรายละเอียดและก็ คุณประโยชน์อย่างไรนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านติดตามได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
กิฟฟารีน โน-มอส สเปรย์กันยุง สูตรสำหรับครอบครัว สเปรย์กันยุง มีประสิทธิภาพกันยุงกลางวัน ยุงลาย และยุงกลางคืน หรือยุงรำคาญได้นานถึง เจ็ด ชั่วโมง คุณประโยชน์คือใช้ไล่ยุงนั่นเองค่ะ จุดเด่นนะคะก็คือเป็นสเปรย์กันยุงที่มีสารสำคัญก็คือ ไอ อาร์ สามห้าสามห้า ซึ่ง มีความปลอดภัยสูงมาก มีงานวิจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศว่า สามารถออกฤทธิ์กันยุงได้นะคะ และสามารถใช้ได้กับเด็กตั้งแต่อายุ สอง ขวบขึ้นไปนะคะ ไม่มีส่วนผสมของดีท ซึ่งดีทนะคะที่ผสมในยากันยุงทั่วๆไปนะคะ มักจะใช้ในเด็กเล็กไม่ได้นะคะ ส่วนมากจะใช้ในเด็กที่อายุตั้งแต่ สี่ ขวบ แต่กิฟฟารีน โน-มอส สเปรย์กันยุงตัวนี้นะคะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก สอง ขวบขึ้นไปที่ตั้งแต่เขาเข้าเนอร์เซอรี่ก็สามารถฉีดพ่นให้เขาก่อนไปโรงเรียนได้ค่ะ ส่วนประกอบสำคัญนะคะ เป็นสารออกฤทธิ์กันยุงนะคะ เป็นส่วนน้ำสูตรน้ำนะคะ แห้งเร็ว ไม่ทิ้งคราบ และก็ไม่เหนียวเหนอะหนะ หอมละมุนด้วยกลิ่นลาเวนเดอร์ และก็คาโมไมล์ช่วยผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ไม่รบกวนกลิ่นน้ำหอมเดิมที่ฉีดไว้นะคะ พกพาสะดวกนะคะ ด้วยขนาดขวดสเปรย์กระทัดรัดนะคะ ขนาด เจ็ดสิบ มิลลิลิตรนั่นเองค่ะ ประสิทธิภาพในการไล่แมลงนะคะ ได้หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นยุงเห็บเหาแมลงวันและก็แตนนะคะ ความปลอดภัยค่ะ สามารถใช้ในเด็กที่มีอายุตั้งแต่ สอง ปีขึ้นไป ปลอดภัยต่อทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่นะคะ ใช้ในผู้ ผู้ที่ตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะ เป็นสารที่ยังไม่มีรายงานการเกิดพิษต่อคนนะคะ ไม่ระคายเคืองต่อผิวหนังนะคะ วารสารกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ ระบุแน่ชัดเลยค่ะว่า ไอ อาร์ สามห้าสามห้า นะคะ เป็นสารที่ยังไม่มีรายงานการเกิดพิษต่อคน และก็ไม่ระคายเคืองต่อผิวหนังนะคะ สามารถป้องกันยุงได้ยาวนานกว่า เจ็ด ชั่วโมง และก็สามารถใช้กับเด็กอายุตั้งแต่ สอง ปี และสตรีมีครรภ์ได้ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีประสิทธิภาพในการไล่เห็บหมัดและแมลงอื่นๆ เพราะฉะนั้นนะคะ สามท่านสามารถใช้สเปรย์กันยุงกิฟฟารีนโนมอสได้นะคะ ด้วยความปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ ที่ใช้นะคะ สามารถฉีดสเปรย์กิฟฟารีนโนมอสสเปรย์กันยุงลงบนผิวหนังนะคะ ตั้งแต่ผมจนถึงผิวหนังนะคะ ให้ลูกหรือบุตรหลานก่อนใส่เสื้อผ้าก่อนไปโรงเรียนนะคะ และก็ระวังอย่าให้เข้าตาเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสมมติว่าเข้าตามีการแสบก็ไปล้างออกเท่านั้นเองก็ไม่เกิดอาการระคายเคืองหรือว่ามีอันตรายใดๆนะคะ กิฟฟารีนโนมอสสเปรย์กันยุง ขวดเดียวใช้ได้ทั้งครอบครัว เด็กสองขวบก็ใช้ได้แล้วนะคะ อ่อนโยนปลอดภัยไม่มีสารอันตราย โนดิส ป้องกันยุงได้นานถึง เจ็ด ชั่วโมง ราคาปกติ สองร้อยยี่สิบ บาท สมาชิก หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท ขนาดบรรจุ เจ็ดสิบ มิลลิลิตรนะคะ ท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนโนมอสสเปรย์กันยุงนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด สาม สาม แปด แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า หรือ ไลน์ ไอ ดี ก๊อฟ underscore winner ค่ะ
สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะได้ผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนโนมอสสเปรย์ไล่ยุงนะคะ เพื่อไปฉีดเพื่อป้องกันบุตรหลานให้ห่างไกลจากยุงลายนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์หรือ ไลน์ ไอ ดี ที่ก๊อฟได้ให้ไว้นะคะ เดี๋ยวก๊อฟจะดูแลให้เป็นพิเศษเลยนะคะ การป้องกันเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ หากลูกหลานเราเจ็บป่วยนะคะ คนที่ไม่สบายใจที่สุดก็คือตัวเรานั่นเองค่ะ แล้วไว้ในคลิปวิดีโอหน้านะคะก๊อฟจะพาทุกท่านไปทดสอบประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนโนมอสสเปรย์ไล่ยุงกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก๊อฟก็ขอฝากเรื่องราวดีๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ